สวัสดีนะครับ วันนี้มีการจัดอันดับบอนสีนะครับของตับรามเกียรติ์นะครับ ด้วยการที่ว่ามีคนค้นหาเยอะมากที่สุดนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับสิบนะครับ ก็คือพระรามของเรานั่นเองนะครับ ลักษณะเด่นของพระรามเลยนะครับ มีจุดสีขาวนะครับ มีมีใบแล้วก็กระดูกสีแดงนะครับ ขอบใบยังเป็นสีเขียวนะครับ สวยงามมากๆนะครับ อันดับที่สิบของเรา ต่อมาอันดับที่เก้าของเรานะครับ เป็นพระลักษณ์ของเรานั่นเองนะครับ เขาจะมีใบและมีกระดูกนะครับ ที่เป็นสีแดงนะครับ และลักษณะพิเศษเลยนะครับ ใต้ใบนะครับจะมีหูนะครับ มีหูของใบนะครับ ก็ก้านจะมีสีดำนะครับ ขอบใบสีเขียวครับ เป็นบอนสีที่สวยงามอีกชนิดหนึ่งเลยนะครับผม ต่อมานะครับ สหัสเดชะของเรานะครับ หรือว่าสหัสเดชานะครับ เอกลักษณ์เลยนะครับ คือการมีปีกนะครับ ซึ่ง ซึ่งจะแตกต่างจากกวนอิมนะครับ ซึ่งกวนอิมจะไม่มีปีกนะครับ ก็มาอยู่ที่อันดับแปดของเรานะครับ ก็สวยงามอีกชนิดหนึ่งนะครับ มีสีขาวล้วนนะครับ ขอบใบสีเขียวนะครับ น้องน่ารักมากๆเลยแหละครับ มาต่อกันที่อันดับเจ็ดของเราเลยนะครับ ก็คือหนุมานออกศึกนั่นเองนะครับ ซึ่งเอกลักษณ์ของเขานะครับ ไม่หนีไปไหนเลยนะครับ ก็คือกระดูกนะครับ มีสีชมพูหวานแหววเลยนะครับ แล้วก็ก้านนะครับเป็นสีดำนะครับ ใบกว้างนะครับ ขอบใบสีเขียวนะครับ ประกายไปด้วยจุดนะครับ สีขาวนะครับ แตกแขนงนะครับ มีความสวยงามอย่างที่เห็นเลยครับผม ก็มาถึงอันดับที่หกแล้วนะครับ ก็เป็นการค้นหาเยอะที่สุดนะครับ ก็คือพระนารายณ์นะครับ มีความสวยงามนะครับ ก็คือมีใบสีแดงล้วนนะครับ เต็มไปด้วย ขอบใบสีเขียวนะครับ และก้านนะครับ จะมีสี เขียวนั่นเองนะครับ ก็ จัดว่ามีความสวยงามอีกชนิดหนึ่งเลยแหละครับผม มาถึงอันดับห้าของเราแล้วนะครับ กับหนุมานจอมถนนนะครับ ซึ่งมีความคล้ายกับหนุมานอาสามากนะครับ แตกต่างกันแค่สีนะครับ หนุมานอาสานะครับ จะมีความอ่อน ในเรื่องใบนะครับ อ่อนกว่าหนุมานจอมถนนนะครับ หนุมานจอมถนนนะจะมีความเข้มกว่านั่นเองนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยครับ กระดูกสีขาวนะครับ ขอบใบสีเขียว พื้นเป็นสีแดงนะครับ ก้านมีสีเขียวนะครับผม มาต่อกันที่อันดับสี่นะครับ กุมภกรรณนะครับ ลักษณะเด่นเลยนะครับ ใบจะแดงนะครับ อมชมพูนะครับ ก็จะมีความคล้ายกับพระรามและพระลักษณ์นะครับ เม็ดนะครับมีสีขาวนะครับ สังเกตดีๆนะครับ เขาจะมีหูใต้ใบนะครับผมเดินทางมาถึงอันดับสามของเราแล้วนะครับ กับหนุมานเข้าเฝ้านะครับ ซึ่งเอกลักษณ์เลยคือการมีกระดูกสีชมพูนะครับ แล้วก็การกัดของใบนะครับ ซึ่งออกจะแนวสีขาวนะครับ แล้วก็มีความขอบใบนะครับ สีเขียวนะครับ กระดูกจะนูนขึ้นมาชัดเจนนะครับ และก้านนะครับก็จะมีสีดำนะ ซึ่งสวยสมกับเป็นอันดับสามของเราเลยนะครับผมมาต่อกันที่อันดับสองของเราเลยนะครับ มีชื่อว่าทศกัณฐ์นะครับ เป็นการค้นหาเยอะที่สุดนะครับ ของตัวร้ายในเรื่องนะครับ ของรามเกียรติ์นะครับ ลักษณะเด่นแน่นอนเลยครับ คือลักษณะใบนะครับ มีความชมพูและกัดด้วยสีขาวนะครับ ก้านนะครับ แล้วก็กระดูกนะครับ มีสีเขียวเข้มนะครับ ซึ่งเหมือนกับทศกัณฐ์แท้ๆเลยนะครับ สวยงามมากครับสำหรับต้นนี้นะครับมาที่อันดับหนึ่งของเรานะครับ เป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากหนุมานอมพลับพลานะครับ การค้นหาเยอะที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งกระดูกใบนะครับ บอกได้เลยว่ามีความสวยงามมากๆนะครับ กัดสีชมพูสวยนะครับ กระดูก และมีความนะครับลายนะครับ ปนกันไปปนกันมานะครับ จะมีทั้งสีขาวและสีเขียวนะครับ ที่กัดอยู่รอบๆนะครับ ก็สมกับเป็นอันดับหนึ่งแล้วครับผม